สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Seven of Pentacles นะครับ หรือว่า 7 เหรียญเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มเก็บเกี่ยวผลไม้ที่เขาเคยทำเอาไว้ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมเลยว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยเหมือนสิ่งที่คุณเคยคิดเคยฝันนะครับหรือเคยทำสิ่งดีๆเอาไว้เนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มออกดอกออกผลแล้ว ก็เลยทำนายว่าความรู้สึกดีๆหรือข่าวดีหรือสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้เนี่ย แล้วมันยังไม่เห็นผลเนี่ยมันเริ่มจะเห็นผลมันเริ่มจะออกดอกออกผลแล้ว ก็เลยทำนายว่าหลายๆคนในช่วงนี้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆของคุณในการที่เขากลับมาเห็นสิ่งดีๆที่คุณเคยทำกลับมาได้รับผลตอบแทนกลับมาได้รับความสุขที่ดีๆของตัวเองกลับคืนมา ฉันจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งแล้วเหมือนกับเขานั่งสบายใจกับสิ่งที่เขามีกับสิ่งที่เขาเป็นนะชาวราศีกุมหลายๆท่านในช่วงนี้ก็เลยดีขึ้นเรื่องของการเงินการงานการใช้ชีวิตในเรื่องของการเป็นอยู่ความพอใจกับชีวิตของที่ตัวเองเป็นและตัวเองมีครับ แต่ Seven of Pentacles หมายความพลังงานที่เคยหายไปหรือความรู้สึกที่เคยเป็นต้นไม้เดียวกันนะวันและคืนที่ปลูกสร้างกันมาความรักที่เคยสร้างกันมาร่วมสร้างกันมาเนี่ยคนรักของคุณในช่วงนี้เริ่มกลับมาเห็นผลนะครับเริ่มกลับมาติดต่อเริ่มกลับมารู้สึกถึงสิ่งดีที่คุณเคยให้กับเขาไปเริ่มกลับมาคิดดีคิดได้กับคุณมากขึ้นแล้วนะหมายมั่นถึงการที่เขาเนี่ยเห็นการกระทำของชาวราศีกุมหลายท่านและทำให้เขาเนี่ยกลับมาคิดได้มากขึ้นกลับมารู้สึกถึงสิ่งดีที่มีต่อกันมากขึ้นด้วย ไพ่ไปต่อมาเป็นพลังของไพ่ Six of Pentacles หรือไพ่6เหรียญครับชาวราศีกุมหลายท่านมีไพ่6เหรียญหมายความว่าคนรักของคุณที่เคยเลิกราหรือมีปัญหากันไปเนี่ยเวลาเขาลำบากหรือเวลาเขาทุกข์ใจอ่ะมักจะรู้สึกถึงคุณเขายังไม่ลืมคุณนะไพ่เป็นที่บ่งบอกถึงความรู้สึกแบบนั้นครับ ฉัน Six of Pentacles จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือดูแลกันและกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเคยมีการสร้างครอบครัวทำสิ่งดีร่วมกับคนที่คุณรัก หลายๆคนหมายมั่นถึงการอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับลงทุน support ช่วยเหลือมอบความรักมอบความรู้สึกการร่วมลงทุนการร่วมสร้างครอบครัวการคู่สร้างคู่สมกันมา ทำให้คนรักของคุณเนี่ยนะครับที่เลิกราเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยมีไพ่6เหรียญคือเขาเองเนี่ยนอกใจบอกเลิกบอกลาหรือไม่เห็นคุณค่าในสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้แต่6เหรียญหมายความว่าพอเขาไปเลือกสิ่งอื่น เขาทุกข์เขาลำบากเขามักจะกลับมาติดต่อคุณเขามักจะกลับมาส่งสัญญาณคุณบางอย่างในการขอความช่วยเหลือขอคุณค่า ขอยืมเงินนะครับขอผลประโยชน์ขอสิ่งดีของเขาคืนนะ เช่น6เหรียญหรือ Six of Pentacles ใบนี้นะครับชาวราศีกุมหลายท่านในคนรักของคุณเนี่ยช่วงนี้กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเสียดายด้วยนะและ6เหรียญหมายความว่าคนรักของคุณเนี่ย เหมือนเป็น6เหรียญหมายความว่าเป็นการกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมารู้สึกสิ่งดีที่คุณเคยให้เขาไปทำให้เขามีการกลับมากักเอาไว้ ด้วยคำว่ารักด้วยคำว่าคิดถึงด้วยคำว่ารอเพราะจะเห็นภาพของการที่อยู่ดีมีสุขเคยแบบเนี่ยอยู่คุณแล้วเขาไม่ลำบากอ่ะ ผมเลยนะคนรักของชาวราศีกุมช่วงนี้ใครก็ตามที่มีปัญหากันเลิกรากันไปหรือห่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกัน บอกเลิกบอกลานอกใจ ไม่มีคุณเขาก็ลำบากไม่มีคุณเขาก็ทุกข์ไม่มีคุณเขาก็เจ็บเขาเห็นคุณได้ดีมีความสุขเขาเห็นคุณดีขึ้นเขาก็เจ็บเขาก็ร้อนรนเขาก็เจ็บนะประมาณนี้เขาเห็นคุณไม่สนใจเขาก็เจ็บนะไพ่ใบต่อมา Eight of Swords หรือ8ดาบครับทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณเคยรักกันมาก่อนมันเลยทำให้ความรักความผูกพันที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่เลิกกันยังมีการผูกพันเรื่องของเวรกรรมความผูกพันเรื่องของความรักนะครับความเสียใจที่เคยมีต่อกันไป ทำให้6ดาบในที่นี้นะครับและไพ่8ดาบในที่นี้นะครับ Eight of Swords เนี่ยเห็นภาพของคนหนึ่งเขามานั่งอยู่ตรงหนังสือต่างๆนานากลับมาอ่านข้อความย้อนหลังกลับมาดูเรื่องราวต่างๆที่มีต่อกันกลับมาอ่านสมุดนะครับเรื่องราวต่างๆที่เราเคยมีต่อกันเนี่ยและเรื่องราวเหล่านี้มันกำลังจะเสียไปกำลังทำร้ายกันไปเนี่ย ผมเลยในไพ่8ดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีกุมที่ทำร้ายคุณไปเท่าไหร่ยิ่งเลิกนานยิ่งจากกันไปยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเท่าไหร่ เขายิ่งสูญเสียรักแท้เขายิ่งสูญเสียเรื่องราวเขายิ่งเจ็บปวดเสียใจไม่น้อยกว่าคุณนะ ทำให้คนรักของชาวราศีกุมท่านพอเขาเสียคุณไปจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เหลือใครอะไม่เหลือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณเคยให้เขาไม่เหลือแม้กระทั่งหัวใจไม่เหลือแม้กระทั่งเรื่องราวดีๆที่มีต่อกัน8ดาบนี้ที่หมายความว่าพอเขาไม่มีคุณเขาก็เจ็บเขาก็ทุกข์ เขาก็เหมือนกับสูญเสียเรื่องราวสูญเสียความรักสูญเสียสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันเลือกที่ทำร้ายกันเองนะไพ่ใบนี้แค่บอกคุณ2คนแค่นั้นเองครับว่าถ้าเกิดรักกันผูกพันกัน1ถ้วยครับกับไพ่ The Lover ก่อนนะกันจะเห็นภาพของความรักแท้ที่ปลูกบ้านมองถึงการสร้างครอบครัวมองถึงการสร้างบ้านมองถึงการสร้างครอบครัวสร้างชีวิตด้วยกันน่ะ ซึ่ง The Lover ที่นี่หมายความว่ามันคือรักแท้ของกันและกันที่คุณ2คนเปรียบเสมือนกับรักแท้ที่ต่อให้ทำร้ายกันไปแค่ไหน เลิกลากันไปเท่าไหร่ไปนอกใจพูดคุยกับคนอื่นมีคนอื่นบอกเลิกบอกลาไปด้วยของอารมณ์เสียกันไปเท่าไหร่ The Lover ครับสุดท้ายก็คือความรักแท้สุดท้ายมันคือการกลับมาของรักแท้ของกันและกัน ซึ่ง The Lover เปรียบเสมือนกับคุณ2คนยังคงเป็นรักแท้ของกันและกันยังเป็นคู่แท้ของกันและกันเสียกันไปเท่าไหร่ก็จะกลับมาใหม่ก็จะกลับมาคืนดีก็จะกลับมาเป็นคู่กันเพราะนี่มันคือรักแท้ที่ ถูกกำหนดเอาไว้แล้วแต่ชาวราศีกุมเองถ้าเกิดเขามองว่าคุณเป็นสิ่งของเห็นไหม for sale อะ ปักป้ายบ้านคันนี้ขายขายบ้านหลังนี้ไปขายครอบครัวขายหัวใจขายความรักแท้ของเราไป เอารักแท้ของเราไปโยนทิ้งเอารักแท้ของเราเป็นเหมือนกับสิ่งของซื้อขายไม่มีค่าเนี่ย The Lover กับไพ่8ดาบที่นี่หมายความว่าชาวราศีกุมท่านคงให้โอกาสคนรักของคุณเนี่ยแค่ในช่วงเนี้ย ถ้าเขาไม่ได้กลับมาทำร้ายกันไม่ได้กลับมาเป็นความรักแท้ของกันและกันไม่หยุดทำร้ายกันเนี่ย The Lover ใบนี้หมายความว่าคุณก็จะเลือกที่จะไปเริ่มต้นหนึ่งถ้วย ไปมีความสุขไปมีการเงินไปมีงานที่ดีดีกว่า ถ้าไม่ Eight of Cups ที่หมายความว่าชาวราศีกุมท่านมีโอกาสพบเจอความรักแท้คู่แท้ นะครับที่ดีๆเข้ามาที่เหมือนกับจะช่วยเหลือส่งเสริมคุณที่อยากจะมอบความรักคู่ครองนะครับการเฉลิมฉลองความสุขข่าวดีใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณแต่ที่คุณยังไม่ไปไหนเนี่ยเพราะ7เหรียญครับ เรายังคงรู้สึกถึงความรักแท้ที่มีต่อกัน ยังคงรู้สึกเหมือนกับสิ่งดีๆที่มีต่อคนรักอยู่ ก็เลยเลือกที่จะกลับมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน กลับมาโฟกัสความสุขของตัวเอง นะครับ กลับมาโฟกัสสิ่งดีให้กับตัวเราเอง เดี๋ยวรักแท้ก็จะตามมาเดี๋ยวรักแท้ก็จะตามมาเกิดใหม่ เดี๋ยวก็มาเริ่มต้นใหม่นะ ทำให้พลังงานของชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้ไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบเนี้ย คนรักที่บอกเลิกบอกลาไป สุดท้ายเขาจะเจ็บปวดถ้าเกิดเขาสูญเสียรักแท้ครั้งนี้ไป ถ้าเกิดเขาสูญเสียความรักของคุณไป แต่คุณจะมีชีวิตใหม่ในการเรื่องการเงินการงาน เริ่มต้นที่ตัวของเราเอง มีความสุข มีสิ่งใหม่ๆ มีข่าวดี การเฉลิมฉลองด้วยตัวของเราเอง คุณยิ่งอยู่ได้เท่าไหร่ คุณยิ่งดีขึ้นเมื่อไหร่ คุณยิ่งเริ่มต้นใหม่ได้เท่านั้น คุณเริ่มมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ส่วนเขาต่างหากล่ะ ที่จากคุณไปเท่าไหร่ ทำลายคุณไปเท่าไหร่ เขาจะต้องเจ็บปวดไม่ต่างจากคุณจะเจ็บปวดในภายหลังที่สูญเสียเสียใจกับสิ่งที่เสียคุณไปนั่นเอง ทำให้คนรักช่วงนี้มีไพ่หนึ่งถ้วยกับ The Lovers หมายความว่าเขาจะกลับมาเริ่มต้นกลับมาขอคืนดี กลับมารักษาความสัมพันธ์กับคุณในช่วงนี้ แต่ชาวราศีกุมภ์ถ้ามีไพ่สามไม้เท้าคือเริ่มนิ่ง เริ่มไปโฟกัสเรื่องการเป็นอยู่ เริ่มมีโฟกัสเรื่องการเป็นสุขสบายกายสบายใจ การงานการเงินการใช้ชีวิตของเรา ทำให้ Three of Wands ที่เนี่ยหมายความว่าคนที่ดื่มด่ำกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วอะ ก็เลยทำให้ช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์ท่านมีการงานที่ดีขึ้น การเงินที่ดีขึ้น มีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น หลายคนหมายมั่นถึงการวางแผนชีวิตเรื่องของการสร้างครอบครัวการสร้างชีวิตของตัวเราเอง การยืนอยู่ได้ด้วยขาของเราอะไม่มีเขาเราก็ไม่ต้องเจ็บ ไม่มีเขาเราก็ไม่ต้องโง่ ไม่ต้องทน ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตายแล้วนะ สามไม้เท้าหมายความว่าถ้าเกิดเราต้องเป็นตัวเลือก เราขอเราเลือกชีวิตตัวเองดีกว่า เราขอเป็นอย่างนั้น เราไม่ต้องมาเลือกฉันเลยประมาณนี้ สามไม้เท้าหรือ Three of Wands ก็ทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ท่านในช่วงนี้มีความรักดีๆเข้ามาให้เลือกครับ มีเรื่องของการงานการเงิน มีสิ่งดีเข้ามาให้เลือกมากมาย นะครับ แต่คนรักของคุณมีไพ่สามไม้เท้าเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ได้ เมื่อไหร่ก็คุณอยู่ดี จดหมายเห็นไหม มันมีการติดต่อ มีการสื่อสารจากใครบางคนที่ส่งข้อความมาสื่อถึงคุณ ส่งข้อความมาหาคุณว่าเขายังอยากกลับมานะ เขายังรู้นะว่าคุณรักแล้วก็รอเขา เขารู้นะว่าคุณคือความมั่นคงของเขา คือรักแท้ของเขาอะ แต่ที่เขาไม่กลับมาเนี่ย เพราะมีพลังงานของไพ่5ดาบ การเอาชนะอีโก้นะครับ การทำอะไรตามอารมณ์ การหลงผิด การทำให้มันทำร้าย การทำร้ายความรู้สึกทำร้ายจิตใจ ด้วยการนอกใจไงถึงยังไม่กลับ ยังสร้างปัญหา ยังคิดว่าตัวเองเอาตัวรอด ยังคิดว่าตัวเองเหมือนกับอยากเอาชนะ อยู่เหนือคุณอยู่ คิดว่าจะมาก็มา คิดว่าจะไปก็ไปอะ ทำให้ Five of Swords หรือไพ่5ดาบหมายความว่าคนรักกันเนี่ย เขาไม่ทำกันแบบนี้นะ จะไม่มีการกลับมาทำร้ายกัน จะไม่มีการกลับทำร้ายความรักแท้ นะครับ จะมีการเอาชนะ รักแท้ไม่มีการแพ้ชนะหรอก มันมีแค่เจ็บมากเจ็บน้อยแค่นั้นแหละ ฉัน Five of Swords เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีกุมภ์ที่คนของคุณเนี่ย ยิ่งทำร้ายคุณเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดเท่าไหร่ ยิ่งเสียคุณไปเท่าไหร่ คุณยิ่งดีขึ้น แต่เขานั่นแหละจะกลับมาพ่ายแพ้ จะกลับมาเลือกคุณ แต่คุณมีไพ่5ดาบหมายความว่าคุณไปเลือกเฉลิมฉลอง ไปเลือกความสำเร็จในชีวิต ไปเลือกการงานการเงินอนาคตที่ดีในชีวิต ความรักที่ดีกว่าเขา ความรักที่ดีกว่าเดิม ดีกว่าก็ได้เช่นกันครับ ทำให้พลังงานของไพ่ The Hierophant หมายความว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านมีโอกาสกลับมาคืนดี กลับมาติดต่อ กลับมาพูดคุย กลับมารักแท้กัน กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยแหละ ทำนายให้แบบนี้ครับ แต่ที่กลับมาช้าหรือไม่กลับมาในช่วงเร็วๆนี้ มีการติดต่อก็จริงนะ เพราะเขาติดเรื่องของ Hierophant กับไพ่5ดาบ ยังติดเรื่องการนอกใจติดเรื่องอารมณ์ยังติดเรื่องการเอาชนะยังติดเรื่องความเห็นแก่ตัวความอยากมีอยากได้นะครับการทำร้ายจิตใจกัน ยังติดเรื่องของการใช้อารมณ์การทะเลาะกันนั่นเองแหละมันเหนือความรักมันเหนือความรักแถมมันเหนือถึงความรู้สึกดีๆหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้ Hierophant หมายความว่าความรักจากราศีกุมภ์ท่านคุณยังเป็นรักแท้ของกันและกันการกลับมาของรักแท้ครับอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย แปดถ้วยอะยังอยากจะกลับไปหาหนังสือเล่มเก่ายังอยากกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมที่ตอนอ่านเนี่ย มันมีความสุขมีความรักมีสิ่งเดียวกันมากมาย ยกเว้นตอนจบยกเว้นตอนสุดท้ายของมันนะยกเว้นตอนที่เราจากกันยกเว้นตอนที่นอกใจยกเว้นตอนที่เราเลิกกันนั่นเองครับเช่นคุณสองคนเป็นเสมือนกับ Hierophant หมายความว่าหนังสือเล่มเก่าที่ยังคงอ่านมันได้ทุกตอนมีความสุขนะครับยกเว้นตอนที่เราเลิกกันยกเว้นตอนที่มันจบนั่นแหละยังคงเป็นหนังสือเล่มเก่าของกันและกันอยู่การกลับมาของรักแท้ แต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่ต้องกลับไปแล้วนี่ไพ่แปดถ้วยหมายความว่าเลิกรากันไปเกิน6เดือนเกิน7เดือนเกิน8เดือนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการทำร้ายกันเนี่ยมันเจ็บเกินกว่าเราจะทนไหวอ่ะ ไพ่ The Hierophant กับไพ่แปดถ้วยการพบเจอความสุขความสมหวังการพบเจอความรักแท้ที่คู่ควรเหมาะสมกับคุณ คุณจะเจอรักแท้นะกันคุณจะเดินออกไปเจอสิ่งดีๆเจอความรักเจอการงานการเงินที่ดีในชีวิตที่ดีนะกัน เพราะสิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันเป็นหนังสือที่คุณไม่จำเป็นต้องไปอ่านมาแล้วหนังสือเล่มนี้เราขอปิดมันลงนะกันเราขอวางมันลงนะกันเพราะกลับไปอ่านเท่าไหร่ มันมีแต่เรื่องราวของเราอะไม่มีเรื่องราวของเขาเลยเขาไม่อยากจะมีเรื่องราวกับเราเขาไม่อยากจะไปต่อกับเราอะนะครับมันทำให้เราเหมือนกับไปเขียนเรื่องราวของตัวเองดีกว่าไปเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่ดีกว่าไปเจอสิ่งดีให้กับตัวเราเองดีกว่าประมาณนี้ครับฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาคือ Three of Pentacles ครับแนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านอาจจะมีการส่งคลิปนี้ไปหาเขาแท็กหรือพูดคุยกับเขาก็ได้นะว่ามีเวลาของมันนะ3เหรียญหมายความว่าใครที่เพิ่งเลิกลากันไปเนี่ยไม่เกิน3เดือนไม่เกิน5เดือนก็ยังกลับมาได้แต่ถ้าเกิดนอกใจเลิกลาบอกเลิกบอกลากันไปจนไม่เหลือสิ่งดีแล้วเนี่ย3เหรียญเป็นเสมือนกับความสัมพันธ์ที่ชาวราศีกุมภ์คุณมีชีวิตที่กำหนดตัวเองได้คุณมีสิทธิ์เลือกได้คุณมีสิทธิ์เปิดรับสิ่งดีหรือว่าพบเจอความสัมพันธ์ดีๆพบเจอการงานการเงินชีวิตที่ดี ไม่จำเป็นต้องเจ็บไม่ต้องเป็นต้องทุกข์กับสิ่งที่ เขาเป็นฝ่ายจากเขาเป็นฝ่ายไปอ่ะทั้งที่เรายังอยู่ที่เดิมมาตลอดครับ ฉะนั้นมาดูไพ่คนรักของชาวราศีกุมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ย้ำนิดนึงว่าไพ่ใบแรกติดถือเหรียญ Page of Swords ขอโทษครับ Page of Pentacles ครับ ยังมีการกลับมาติดต่อพูดคุยรักษาผลประโยชน์ ขอความช่วยเหลือขอสิ่งดีๆกลับมากักเอาไว้กลับมาด้วยคำว่ารักด้วยคำว่ารอยังมีการกลับมาแน่นอนครับแต่ที่กลับมาช้าเนี่ยมี The Hermit เข้ามาด้วยนะใครที่ยังไม่กลับช่วงนี้เพิ่งหมดหวัง เพราะ The Hermit หมายความว่าไม่เกินช่วงเดือนปีเกิดคุณหรือวันเดือนปีเกิดคุณในช่วงกุมภามีนาเมษาหรือช้าสุดก็ไม่เกินสิ้นปีนี้หรอกเร็วสุดไม่เกินสิ้นปีนี้ขอโทษครับ The Hermit เขาไม่มีคุณเขาก็เจ็บเขาก็ทุกข์เขาก็ทรมานนะแต่คุณเนี่ยมีไพ่ The Hanged Man เข้ามาที่เขากลับมาช้าเนี่ยไม่เกินกลางปีหน้าเร็วสุดไม่เกินสิ้นปีนี้นะกันทำนายให้แบบไม่ต้องมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะเพราะบ้านผมก็มีเงินมีกิจการอยู่แล้วนะครับ The Hermit The Hanged Man กับไพ่3ดาบทำนายเลยว่าถ้าเขาไม่กลับมาช่วงเนี้ย ที่กลับมาช้าเพราะติดคนอื่นเพราะเป็นการนอกใจเพราะยังคิดไม่ได้ยังทำร้ายจิตใจกันอยู่ยังเลือกที่ทำร้ายกันอยู่แต่เห็นไหมยิ่งทำร้ายกันเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจแต่คุณมีหัวใจที่มีคุณค่ามากขึ้นคุณมีความรู้สึกที่ดีขึ้นรักษาแผลใจตัวเองได้เมื่อไหร่ ก็ไม่ต้องกลับไปทนทุกข์ก็ไม่ต้องกลับไปก็ไม่ผิดนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่า you follow your own good advice หมายความว่าจงทำสิ่งดีจงเชื่อในสิ่งดีจงตามสิ่งหาสิ่งดีที่เรามีที่เราเจอดีกว่า ใช้ชีวิตในวันนี้ให้มันดีใช้ชีวิตในวันข้างหน้าให้มันดีโฟกัสแค่สิ่งดีๆมองหาสิ่งดีๆดีกว่าอะไรที่มันเจ็บอะไรที่มันทุกข์เนี่ยนะครับ มันไม่ดีกับคุณน่ะถ้าคุณเคยไว้ใจเคยเชื่อใจใครสักคนหนึ่งเคยรักใครสักคนหนึ่งไปแล้วเนี่ยกลับมารักตัวเองกลับมามองหาสิ่งดีให้ตัวเราเองมันควรจะเป็นสิ่งนั้นมากกว่าถ้าเกิดให้สักคนหนึ่งไปแล้วมันไม่ได้นะจงมองหาความรักความเชื่อใจสิ่งดีๆจากใครสักคนหนึ่งจากตัวเราเอง จากรอบข้างจากพลังงานที่ใช้ชีวิตต่อไปดีกว่าประมาณนี้ครับ ขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ